สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการประมูลรถมอเตอร์ไซค์อีกแล้วนะครับเพราะว่ามีผู้ติดตามในช่องเราเนี่ยนะครับเข้ามาถามใน inbox Facebook นะครับของเพจเราเนี่ยแหละนะก็ถามเรื่องเกี่ยวกับการประมูลต่างๆนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการประมูลเนี่ยมันเป็นที่น่าสนใจสำหรับเพื่อนๆในช่องเรานั่นเองนะและสำหรับคลิปนี้นะครับหัวข้อของเราก็คือสิบอันดับรถมอเตอร์ไซค์จากการประมูลเน้นเท่เน้นถูกนั่นเองนะครับผมและตัวชี้วัดเรื่องราคาของคลิปนี้จะมาจากสหการประมูลนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเพื่อนๆก็สามารถเลือกบริษัทประมูลได้อย่างตามสบายนะมันก็คล้ายๆกันเกือบทุกที่นะครับแต่อันนี้ผมอ้างอิงมาจากสหการประมูลนั่นเองนะครับเพราะว่าคลิปของเขาค่อนข้างจะหาง่ายกว่านั่นเองเนาะ อันดับที่สิบจากค่าย จี พี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับรุ่นนี้มีชื่อว่า gpx demon X นะครับช่วงการเปิดตัวของรุ่นนี้นะครับอยู่ปลายปลายปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับทาง จี พี เอ็กซ์ นะครับน่าจะนำตัวนี้เข้ามาขายเพื่อรับไม้ต่อจาก Demon หนึ่งสองห้า นั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับสำหรับโฉมนี้นะคือคนใช้น้อยมากๆแล้วก็คนซื้อน้อยมากๆนะครับในการประมูลเราก็ไม่ได้เห็นบ่อยๆนะครับแต่ถ้าเข้าประมูลแล้วเราได้เจอกับคันนี้นะครับก็ถือว่าถ้าสภาพมันยังดีและยังสามารถวิ่งได้เนี่ยถ้ารับซื้อไว้ก็ถือว่าคุ้มพอสมควรนะครับเพราะเนื่องจากการเปิดประมูลของตัวนี้เนี่ยเปิดค่อนข้างถูกมากๆเลยนะครับผมอย่างคันในภาพเนี่ยเขาเปิดราคาอยู่ราวๆ แปดพัน บาทเองนะครับแล้วก็ราคาก็จบอยู่ที่หมื่นต้นๆนะครับรวมกับค่าดำเนินการแล้วก็ค่าภาษีเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับในราคาการเปิดตัวของรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับส่วนเรื่องของราคามือสองในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับก็ขายกันอยู่ราวๆ สองหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะครับก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับถ้าจะประมูลมาใช้งานหรือว่าประมูลมาขับเล่นนะครับคันนี้ก็ยังถือว่าเท่อยู่นะครับแถมเวลาเราขับขี่นะครับคงมีคนถามว่าเฮ้ยน้องๆเนี่ยมันรุ่นอะไรเนี่ยพี่ไม่เคยเห็นเลยอะไรแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่ารุ่นนี้นะครับสร้างความเท่ให้กับเราได้นะครับทั้งรูปทรงแล้วก็ความแปลกตาของมันนั่นเองนะครับ อันดับที่เก้านะครับแบรนด์นี้มีชื่อว่า Ryuga นั่นเองนะครับผมสำหรับรุ่นนี้คือ Infinity หนึ่งสองห้า นะครับหลังจากมีตัว สองร้อยห้าสิบ แล้วแต่สำหรับตัว หนึ่งสองห้า เนี่ยเรียกได้ว่าการประมูลของเขานะครับเปิดราคาค่อนข้างถูกมากๆเลยนะครับแถมตัวนี้นะครับก็ยังเป็นรูปทรงที่เรโทรนะครับแล้วก็รู้สึกว่ากลิ่นไอของความย้อนยุคเนี่ยมันมีให้เห็นนะครับคนที่ชอบรถสไตล์นี้นะผมคิดว่าราคานี้คิดได้ไม่ยากนะครับที่จะเอามันไปขี่เล่นนะครับเพราะว่า เรื่องของการเปิดประมูลเนี่ยอย่างคันนี้นะครับเปิดที่ แปดพัน บาทนะครับและส่วนราคาการจบประมูลคันนี้ก็ยังจบที่ แปดพัน บาทนั่นเองนะครับเท่ากับว่าเปิดที่ แปดพัน แล้วก็จบที่ แปดพัน เลยนะครับสำหรับโฉมนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนเอาไปสักเท่าไหร่นะแต่กลับกันนะครับถ้าเป็นตัว สองร้อยห้าสิบ นะแม้หน้าตาจะเหมือนกันนะครับแต่เครื่องใหญ่กว่าเนี่ยรู้สึกว่าจะมีคนแย่งประมูลกันเยอะมากๆนะครับจากที่ผมสังเกตนะคือยกกันเละเทะเลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้เน้น ซี ซี หรือว่าไม่ได้เน้นความแรงอะไรมากมายนะครับผมคิดว่าตัว หนึ่งสองห้า เนี่ยกับราคาแค่ไม่ถึงหมื่นบาทนะครับหรือบางคันเนี่ยอาจจะขึ้นถึงหมื่นอาจจะสักหมื่นสอง หมื่นสาม นะครับสำหรับตัวผมเนี่ยยังถือว่ามันคุ้มค่าอยู่นะเพราะว่าราคาการเปิดตัวของรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับและราคามือสองเนี่ยก็อยู่ตั้งแต่หมื่นกลางๆขึ้นไปนะครับก็ยังถือว่าคุ้มค่าและประหยัดเงินในกระเป๋าเรานะครับแถมยังเท่ด้วยนะ อันดับที่ แปด นะครับกลับมาพบกับ จี พี เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับและรุ่นนี้มีชื่อว่า Demon หนึ่งร้อยห้าสิบ จี เอ็น นั่นเองนะครับคือเป็น Naked Bike ของ จี พี เอ็กซ์ นะครับที่พลิกตลาดของ จี พี เอ็กซ์ เรียกได้ว่าทำให้มีชื่อเสียงในทางที่ดีขึ้นมาได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้และหลังจากนั้นเนี่ยก็เปิดตัวอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็น Sport Full Fairing นะอย่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ จี อาร์ นั่นเองแต่สำหรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ จี เอ็น คันนี้นะครับผมรู้สึกว่าความคุ้มค่าเนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับเพราะว่าเรื่องของการเปิดประมูลนะครับมันค่อนข้างจะถูกมากๆเลยนะครับคือราคาการเปิดประมูลนะครับก็อยู่ประมาณหมื่นต้นถึงหมื่นกลางๆนะครับส่วนการจบประมูลเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับไม่เคยถึง สองหมื่น เลยนะครับและถ้าเทียบกับราคาการเปิดตัวนะครับที่อยู่ราวๆ ห้าหมื่น ปลายๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับกับรถที่ยังไม่ถึง สาม ปีนะคือบางคันเนี่ย สองสาม ปีเท่านั้นเองนะครับและสำหรับตัวนี้มันยังเป็นโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนไฟหน้านะครับอาจจะปีลึกบ้างนะครับแต่ก็ไม่เกิน สาม ปีนะเท่าที่ผมสังเกตนะครับแล้วเรื่องของราคามือสองในอินเทอร์เน็ตนะครับก็อย่างใน Facebook เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะครับจนถึง สองหมื่น กลางๆนะสภาพก็ไม่ได้ต่างกับในที่ประมูลเยอะนะครับจริงๆแล้วก็พ่อค้าเขาก็ประมูลมาขายนั่นแหละเนาะสำหรับตัวผมนะผมมองว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ จี เอ็น เนี่ยถ้าซื้อมาขับเล่นเท่ๆนะครับมันก็ค่อนข้างคุ้มค่านะครับกับราคาที่คุณเห็นนะ อันดับที่ เจ็ด นะครับมากับ Benelli บ้างดีกว่านะครับรุ่นนี้มีชื่อว่า ที เอ็น ที สามร้อย นั่นเองนะครับเป็นหนึ่งในรุ่นที่เคยได้รับความนิยมมากๆในช่วงหนึ่งที่รถสองสูบดังๆนะครับก็ประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับเพิ่งช่วงเปิดตัวเนี่ยเรียกได้ว่ารุ่นนี้นะครับดังมากๆนะครับเพราะว่าราคาการเปิดตัวของเขาเนี่ยถูกมากๆนะครับทาง Benelli เปิดตัวมาอยู่แค่ประมาณ หนึ่งแแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ และราคาการเปิดประมูลของที่นี่นะเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ คุณลองคิดดูดิว่ามันห่างกันแค่ไหนนะครับ แต่สำหรับคันนี้เนี่ยมันมีปัญหานิดหน่อยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของทะเบียนนั่นเองนะครับ อาจจะต้องมีการไปจดใหม่อะไรใหม่นะครับ มันก็เลยถูกนะสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าคนที่แบบไม่ค่อยได้ชอบแบรนด์แบบนี้นะครับ เขาจะค่อนข้างแอนตี้นิดนึงนะครับ กับบินารี่เนี่ยค่อนข้างมีชื่อเสียเยอะนะครับ ถึงกับว่ามีคนโพสต์อวยพรใน Facebook กันบ่อยๆนะครับ บางทีก็ในพันทิปนะครับ ก็มีการบ่นนะครับ ในกลุ่มเองก็พังบ่อยมากๆนะครับ แต่ว่าเขามีช่างที่เขารู้ใจกันนะครับ ดังนั้นสำหรับคนที่ใช้อยู่อ่ะ ถ้าไม่ได้แบบคิดมากนะครับ ผมว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งที่คุ้มค่านะครับ เพราะว่าราคาปัจจุบันมือสองเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ แต่ถ้าเป็นราคาในทั่วไปที่เขาขายกันเนี่ยเขาขายกันอยู่ สามหมื่นห้าพัน จนถึง ห้าหมื่น บาทนะครับส่วนราคาการจบประมูลของรุ่นนี้นะครับ ผมมักจะเห็นบ่อยๆอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน จนถึง สามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าถูกมากๆเลย อันดับที่ หก นะครับ ยังอยู่กับ จี พี เอ็กซ์ กันอีกแล้วนะครับ และนี่คือ gpx Gentleman Racer สองร้อย นั่นเองนะครับ เป็นรถที่ปรับปรุงจาก Gentleman สองร้อย ธรรมดานะครับ ใส่ครอบหน้าให้ใหม่อะไรแบบนี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวช่วงประมาณปลายปลายปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่รถส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถปีเดียวเท่านั้นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้ ช่วงเปิดตัวเนี่ย จี พี เอ็กซ์ เปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้สำหรับคนซื้อสดนะครับ แต่สำหรับคนที่ผ่อนเนี่ยก็คูณสองไปนะครับ จากที่ผมไปสืบค้นในกลุ่มมานะครับ ถือว่าราคาการผ่อนเนี่ยจุกอกเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับราคาการจบประมูลของคันนี้นะครับ คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าแบบถูกเกิน ถ้าเทียบกับราคามือสองในท้องตลาดตอนนี้นะครับ อยู่ราวๆ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ จนถึง สี่หมื่น นะ คือถ้าเปิดราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แล้วจบประมูลอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแบบนี้นะครับ ผมว่าคนที่ขายมือสองอยู่นะครับ แล้วก็คนที่แบบกำลังคิดจะขายรถ หรือว่าคนที่ผ่อนมาเนี่ย ผมว่าจุกอกนะครับ เพราะว่าคนที่ผ่อนเนี่ยคูณสองของราคา เจ็ดหมื่น กว่าบาทไปอีกนะ คือน่าจะเจ็บใจพอสมควรนะครับแต่ว่ามันเป็นกลไกของตลาดนะครับ เพราะว่าอันนี้คือรถประมูลนะครับ อาจจะต้องไปเก็บตัวสภาพรถนะครับ แล้วก็อาจจะมีตามเอกสารบ้างอะไรบ้างนะครับ มันก็จะเป็นค่าเหนื่อยไปอีกนะครับ ดังนั้นก็อย่าเจ็บใจไปเลยนะครับผม และสำหรับราคานี้นะ ผมว่าเป็นผมเนี่ยผมยกสู้ขาดใจเลยแหละ อันดับที่ห้านะครับผมเป็น Honda บ้างดีกว่านะครับสำหรับคันนี้คือ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า เอส เอฟ นั่นเองนะครับ คือพัฒนามาจาก หนึ่งสองห้า ธรรมดานั่นเองนะ คือด้วยรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเริ่มออกอวกาศไปแล้วนะครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยผมยังมองว่ามันเป็นรถที่ใหม่อยู่นะครับ แม้ว่าเวลาที่เปิดตัวมันจะผ่านไปนานนะ แต่ว่าราคาของมันนะครับในช่วงการเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดห หมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ราคาในปัจจุบันนะครับเขาบอกว่าอยู่ที่ หกหมื่น กว่าบาทนะครับ จนขึ้นไปถึง เจ็ดแปดหมื่น นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ dealer นั่นเองนะครับ แต่ในช่วงเวลาที่ เอ็ม เอส เอ็กซ์ peak ที่สุดนะครับ จะอยู่ประมาณเกือบแสนเลยนะครับ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้เคยมีราคาพุ่งถึงขนาดนี้จริงๆนะ แต่ในปัจจุบันก็อย่างที่เห็นนะครับ ราคาจบก็อยู่ที่ประมาณหมื่นกลางๆนะครับ จนถึงหมื่นปลายๆนั่นเองนะถ้าสภาพดีนะครับ ก็อาจจะจบที่ สองหมื่น ต้นๆนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพตัวรถนะครับ ส่วนเรทราคามือสองในปัจจุบันนะครับ ที่ขายตามท้องตลาดเนี่ย อยู่ตั้งแต่ สองหมื่น กลางๆนะครับ จนขึ้นไปถึง สี่หมื่น บาทเลยนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับ ว่านี่คือรถประมูลนั่นเองนะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ เงินอาจจะถูกลงไปนิดนึง แต่ถ้าได้รถไม่ดีมาเนี่ยอาจจะรู้สึกแย่ได้นะครับแต่ว่าถ้าดูเป็นเนี่ยผมก็แนะนำนะครับ เพราะว่ามันถูกกว่าจริงๆนะ แล้วผมก็เคยเอารถประมูลเนี่ยมาใช้งาน แล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหา สุดท้ายก็ขายไปด้วยราคาที่แพงกว่าการประมูลมานะครับ อันดับที่สี่นะครับ นี่คือ Honda ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นั่นเองนะครับผม คือหนึ่งในรถ Naked Bike ที่ทำตลาดจะมาเป็นคู่แข่งกับ M Slash นั่นเองนะครับ แต่ในช่วงเวลานั้นนะครับเรียกได้ว่าราคาการเปิดตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะครับ เพราะราคาการเปิดตัวของเจ้า ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ คันนี้นะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนั่นเองนะครับ อันนี้สำหรับตัวธรรมดาเนี่ยก็ หนึ่งแสน บาททอน สองร้อย เท่านั้นเองนะ สำหรับตัว เอ บี เอส เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ แสนขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ดูราคาการประมูลนั่นสิครับ เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับผม นี่รถยังไม่ถึง ห้า ปีนะครับ ส่วนใหญ่นี่ก็อยู่ราวๆ สองถึงสาม ปีเท่านั้นเองนะครับ ดูราคานี่แทบจะช็อกเลยนะครับ ราคาการจบประมูลเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่น ต้นๆนะครับ ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน สามหมื่นสองพัน นะครับ เท่าที่ผมเห็นบ่อยๆก็ราคานี้นะ ผมคิดว่าคนที่ผ่อนรถรุ่นนี้นะครับ ไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับ คือจะรู้สึกเลยว่า โห กูผ่อนมาเพื่ออะไรวะอย่างเงี้ยคือตอนขายต่อเนี่ยราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยรุ่นนี้ขายราคามือสองกันอยู่ประมาณที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ จนถึง สี่หมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ได้แพงนะถ้าเทียบกับราคาการเปิดตัวของรถแล้วก็รูปร่างหน้าตาของมันนะครับ สำหรับผมเนี่ยตัวนี้ก็ยังถือว่าหน้าตาใช้ได้นะครับ หล่อเท่หล่อเท่อยู่นะ แล้วก็เรื่องราคาเนี่ยก็คุ้มค่านะครับ ไม่แพงด้วยนะครับ อันดับที่สามนะครับคือ Yamaha M Slash นั่นเองนะครับหนึ่งในรถ Naked Bike ที่เปลี่ยนวงการ Yamaha ไปแบบพลิกผันเลยนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Yamaha เนี่ยก็มีแค่ อาร์ สิบห้า นะครับที่ทำตลาดแล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างปังนะครับกับรถคลาสนี้นะ แต่พอ M Slash เข้ามาทำตลาดนะครับเรียกได้ว่าแก๊ง เอ็ม เอส เอ็กซ์ แซด หนึ่งสองห้า เนี่ยไม่ค่อยมีใครมองสักเท่าไหร่เลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนเข้าใจผิดด้วยซ้ำนะครับว่ามันคือ Big Bike รุ่นหนึ่งนะและถ้าพูดถึงราคาการเปิดตัวในตอนนั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะครับ อยู่ที่ แปดหมื่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเทียบกับตัวรถ แล้วก็ ซี ซี ของรถในตอนนั้นเนี่ยยังมองว่ามันเป็นราคาที่ถูกนะครับ เพราะว่าหน้าตาของมันในตอนนั้นเนี่ยมันทำให้นึกถึงรถราคาหลักแสนเลยนะ แต่ถ้าเรายกมาพูดกันในวันนี้นะครับ ราคาการเปิดประมูลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน จนถึง สามหมื่น บาทเนี่ยแหละประมาณนี้นะครับสำหรับราคาเปิด ส่วนราคาการจบประมูลของ M Slash ในช่วงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าถูกมากๆนะครับราคาจบประมูลในช่วงนี้เนี่ยก็ไม่เกิน สามหมื่น บาทเลยนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้ถูกมากนะ ถ้าเทียบกับราคามือสองเนี่ยตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่น กลางๆนะครับ สำหรับราคาประมูลเนี่ยก็อาจจะถูกกว่ามือสองนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถูกกันเยอะนะครับ ถ้าไม่ได้ชอบความเสี่ยงในการประมูลนะครับ ก็แนะนำซื้อมือสองเนี่ยราคาไม่ห่างกันเยอะเลยนะครับสำหรับ M Slash อันดับที่สองนะครับ มาดูที่ค่ายคนบ้ากันดีกว่านะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยมีชื่อว่า จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ จากค่าย Suzuki นั่นเองนะครับ เป็นรถรุ่นหนึ่งนะครับที่มีดีไซน์สปอร์ตมากๆนะครับ แล้วณวันนี้เนี่ยผมยังรู้สึกว่ารุ่นนี้นะครับทั้งเท่ทั้งแรงเลยนะครับ คือการขับขี่เนี่ยผมมองว่าเป็นรถที่มีกำลังสูงมากๆนะครับ รุ่นหนึ่งในคลาสหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยใครๆก็บอกว่าเจ้านี่น่าจะแรงที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าไม่พูดถึงความแรงไม่พูดถึงหน้าตานะครับสำหรับผมเนี่ยมันเท่เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนขี่นั่นเองนะครับแถมรูปร่างหน้าตามันก็ยังดูสปอร์ตนะผมว่าถ้าแต่งหน่อยทำซะหน่อยนะครับเรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะครับและราคาการเปิดตัวของมันนะครับอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับอันนี้เป็นราคามือหนึ่งนะครับและราคามือสองของมันตอนนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแข็งเหมือนกันนะครับอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ถ้ายกมาเทียบกับการประมูลนะครับคิดว่าการประมูลน่าจะถูกกว่าพอสมควรนะครับอย่างน้อยๆก็ถูกกว่าเป็นหมื่นนะครับแต่ว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายในการประมูลเรื่องภาษีนะครับเรื่อง แวต หรือว่าเรื่องค่าดำเนินการเนี่ยจริงๆก็หักไปสัก สามพัน สี่พัน บาทมันน่าจะไม่เกินนี้อยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าจบ สามหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยก็บวกไปสัก สี่พัน ละกันนะครับเป็นจบ สามหมื่นห้าพัน เนี่ยรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ยังถูกกว่าราคามือสองของ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ในตลาดอีกนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยผมเชียร์ให้ลองมาประมูลดูนะครับ และอันดับที่หนึ่งนะครับเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับจากค่ายปีกนกนั่นเองหนึ่งในรถตำรวจยอดนิยมนะครับ ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ นั่นเองนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยอาจจะเปิดตัวในบ้านเรามานานแล้วนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมยังมองว่าเฮ้ยมันเป็นรถรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าใช้มากๆนะครับแม้ว่าตัวรถเนี่ยจะเป็นสูบเดียวก็ตามนะครับแต่มี ซี ซี ถึง สามร้อย ซี ซี นะถึงจะเป็น ซี ซี ที่แบบไม่เต็มสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอัพมาจาก สองร้อยห้าสิบ นะแต่อย่างน้อยๆเจ้านี่ก็ยังเป็น สอง ตานะครับให้อารมณ์สปอร์ตนะครับแล้วก็รูปร่างการขับขี่เนี่ยก็เป็น sport touring นะครับที่รู้สึกได้ว่าเราออกทริปต่างจังหวัดหรือเราจะขี่ทางไกลหรือว่าเราจะใช้งานยังไงเนี่ยมันก็น่าจะทนทานกว่าหลายๆรุ่นที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับแถมยังเป็นแบรนด์จาก Honda นะครับยังไงคิดว่าราคาการขายต่อ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ หลังจากที่เราซื้อมาเนี่ยหรือเราประมูลมาเนี่ยราคาการขายต่ออย่างถ้าว่าตกไปเลยก็คงไม่ได้ตกไปเยอะนะครับ ส่วนราคาการเปิดตัวมือหนึ่งของมันนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ อันนี้เป็นราคากลางๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นเศษหลักพันนิดหน่อยนะครับผม แล้วในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้มีทำตลาดในบ้านเราแล้วนะครับ อาจจะมีค้างอยู่ที่ร้านบ้างนะครับ แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาจะเลิกผลิตแล้วนะครับตัวนี้ และเรื่องของราคามือสองในปัจจุบันนะครับ ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยผมเจอถูกสุดอยู่ที่ สี่หมื่น ต้นๆนะครับ ซึ่งถ้าราคาในประมูลเนี่ยน่าจะถูกกว่านะครับ เพราะว่าจบอยู่ประมาณ สามหมื่น ต้นๆ จนถึง สามหมื่น กลางๆ เท่านั้นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ส่วนตัวผมที่ให้มันมาอยู่ที่หนึ่งนะครับ เนื่องจากเป็นเรื่องของแบรนด์ด้วยนะครับ และก็เป็นเรื่องของตัวรถนะครับที่มีถึง สามร้อย ซีซี นะ แม้ว่าจะเป็นหนึ่งสูบก็ตามนะครับ เรื่องของความทนทานนะครับ อันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้นะครับสำหรับค่ายนี้ สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นสปอร์ต full fairing นะครับ ให้อารมณ์ยังไงก็รู้สึกเท่กว่าหลายๆแบบนะครับ แค่ท่านั่งก็น่าจะเท่แล้วแหละนะ และเรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องของของแต่งนะครับ ที่รองรับเยอะมากๆนะครับ ใส่กับรุ่นใหญ่ๆได้หลายอย่างเลยนะครับ ก็เลยมองว่ารุ่นนี้เนี่ยน่าจะคุ้มที่สุดนะครับ แล้วก็รู้สึกได้ว่ามันมีความเท่นะครับ แล้วก็มีราคาที่ถูกนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผม และสำหรับคลิปหน้านะครับ ยังมีต่อเรื่องของ สิบ อันดับมอเตอร์ไซค์ประมูลนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ